พี่น้องครับสวัสดีครับมื้อนี้เฮาก็มีเมนูมานำเสนออีกมื้อหนึง หลังจากคลิปที่แล้วเฮาเฮ็ดก้อยปลานิ่นลาบปลานิ่นมื้อนี้ปลาชะโดพี่น้อง ปลาชะโดน้ำหนัก สามโลครับ ครับปลาชะโดครับผม มื้อเช้านี่มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นไปตีเบ็ดตั้งแต่ดึกๆครับตีห้าหกสิบแล้วไปฮะ ครับผม ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นไปตีมาได้ครับ ครับ ได้ปลาชะโดมาตัวหนึงครับตัวประมาณสามโลนี่ครับพี่น้องครับ คือเก่าครับผมเซฟบอยคือเก่าครับ โกบอยผู้บ่าวไทยบ้านครับ คนโกศิริโยบานทาพี่น้องเอ้ยมีแต่โกไปนาเงินที่ใส่ก็บ่มี <laughs> เป็นแต่สั่งเนาะเจ้าก็เลย
อ้าว สิเฮ็ดจั่งใดกับปลาตัวนี้ครับ
มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนู ลาบเหนียวครับนี่ครับน่าจะเป็นตัวแม่ครับตัวเมียครับ
อ๋อ
นี่ครับเบ็ดพี่น้องเอ้ยพูด
อา
หวด
ตัดครีบออกก่อนเด้อพี่น้อง
โอ้ยมีดย่านเมียนี่
มีดบ่เข้า
มีดบ่เข้าครับต้องของแท้ครับ
คันปาดแล้วเข้านี่คือ เมียบ่ย้าน
เมียบ่ย่าน
มี
ย่านแต่เมีย
เออ
<laughs>
ย้านแต่เมียบ่ให้ปาด
โหดเนาะ
อ่า หลังจากที่เอาเบ็ดออกแล้วเราก็ ตัดครีบมันออกก่อนนะครับ ครีบนี่แหละเนาะเฮ็ดให้ปลามันทรงตัวเนาะ
แม่นครับ
คันแม่นว่าปลาครีบขาดข้างหนึ่งนี่
ครับ
เออ
เอาบ่วงนะมาขูดเก็บ
แผงหลังนี่แข็งขนาดแล้วเนาะ อ่า ตัดแผงหลังแล้วก็ตัดหางออกนะครับ เว้าง่ายง่ายว่าใบพัดนี่แหละครับ ปลามันสิ อั่น ลอยไปทางหน้านี่คือตัวนี้ล่ะ
ครับ
พัดไปพัดมาแล้วมันก็ ว่ายไป
บายครับ
ครีบมันนี่ก็ส่ำตัวเบรกตัวเลี้ยวล่ะครับ อ่า นี่นะครับ แผงท้องนะครับ อ่า
อ่าคือเฮาสิเอาเนื้อปลาดูนี่เฮาสิบ่ได้ถอดเกล็ดเด้ครับ
อา
เฮาสิใส่อีกสูตรหนึ่งครับผม
ไอ้บ่วงหูดเอาเอาเนื้อ เอาประมาณ มัน ยืนงเงกงเงกเลย
เคียงกันน้อยๆพี่น้องเอ้ย ตัวปลามันตัวใหญ่กว่า
โอ้เขียงใหญ่ตกแตก
สิตัดเป็นชิ้นบ่
บ่ครับ เขาต้องเอาเขาต้องเอาแผงหลังนี่ออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อตัดแผงหลังออก
เพราะว่าเขาสิต้องดึงถลกหนังออกไปเลยครับ
เออ
ที่เฮ็ดปลาโดครับง่ายครับ ถ้าบางคนบ่ฮู้นี่ ผู้คุมเอาซ้อนขูดนี่บ่ได้พี่น้อง
อื
ตายห่าเลย
ม ต้องแผงหลังมันออกก่อนเนาะ ว่าแผงหลังนี่มันเป็นตัวยึดพวกเกล็ดเนาะ
ตัวยึดครับ ยึดกล้ามเนื้อยึด
เอ
ต่าง
อ นี่ครับพี่น้องครับ อ่า แผงหลังปลาชะโดนะครับ เราก็ แล่และตัดออกก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็น ตัวยึด พวก เส้น กล้ามเนื้อ แล้วก็ยึดเกล็ดไว้นะครับ คันเราถอดตัวนี้ออกปึ๊บ อ่า พวกเนื้อพวกหนังก็ยึดมันก็สิ คายออก อ่า เกล็ดจั่งซี้ เราก็สิทำการชำแหละง่ายขึ้น อ่า หลังจากที่ ตัดแผงหลังออกแล้วปึ๊บ อ่า เช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับ ดึงเลยบ่บัดนี้
ดึงเลยครับบ่ต้องใช้แรงจักหน่อยเลย
อ๋อ นี่นะครับพี่น้อง ปัดเนื้อออกบางๆ ตัดออกบางๆ อ่า พอ นิ้วจับได้ ก็ดึงถลกลงไปเลยเด้อครับพี่น้อง อันนี้คือ ผู้ใด อยากเฮ็ดกินก็เอาสูตรนี้ไป เฮ็ดได้เลยเด้อครับพี่น้องเด้อ อ่า ต้องหาแนวจับช่วยนะครับ เป็นผ้าเนี่ยครับ คันใช้มือเปล่าเนี่ย มันลื่นครับ เพราะว่าปลานี่มันก็มีความเมือกความมันอยู่ในตัวของมันอยู่แล้ว นี่ครับพี่น้อง บางคนก็ ใช้ช้อนขูด ใช้มีดขูดบ้าง อันนี้ล่ะคือสูตร การดึง หนังปลาชะโดนะครับ เอาไปใช้กันเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ บ่ได้หวงสูตร สะดวกรวดเร็ว
นี่พี่น้องมันจะออกมีแต่เนื้อเลยครับ
อ่า
เราสิถล ลกลงมาเลยครับผม
เนื้อก็ขาวแน่น ปลาชะโดนี่เป็นปลาที่เนื้อแน่นเนาะ
เนื้อแน่นครับ เนื้อแน่นนะครับแน่นกว่าปลาซุ่มอื่นครับพี่น้อง เพราะว่าผมเคยเฮ็ดตัวก่อนนี่น้ำหนักสี่โลครับ
อืม
ที่เฮ็ดมาแล้วครับ
ตัวสี่โลนี่เนื้อยังสิแน่นกว่านี้เนาะ
เนื้อแน่นครับผม
เออ
เอาก้อยซีนมาแลกก็บ่เอาเลยครับพี่น้องเอ้ยได้กินก้อยปลาสะโด เอาเคียงกันเลยนะ
นี่ครับพี่น้องเอ๊ย กว่าสิได้กินปลาชะโด กว่าสิได้กินลาบ บ่ธรรมดาครับ เฮ็ดผู้เดียวได้อยู่ แต่มันช้า อ่า เฮ็ดสองคนนะครับ ขั้นตอนถลกหนังนี่ครับ เพราะว่ามันต้องอาศัยแรงดึง แผงเกล็ดนี่ออกจากตัวปลานะครับ โดยความที่ปลามันตัวใหญ่นะครับ
ป่านี่
นะครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่งตัวปลานะครับ เออ อื้อฮือ สมพอล่ะครับ เพิ่นว่า พุงนี่แซ่บเนาะ เบิ่งครับพี่น้อง มัน
แม่นเออตัวบ่แห้ง
การเลยครับ
หน้าท้องออกก่อน มันขาดออกจากต้นท้อง
ส่วนพุงส่วนไส้ส่วนหยังนี่
ตัวนี้พี่
เอาไปหมกแซ่บ
เออ ขาดยาวไปเลย
อ่า
เก็บเอาลงไปใส่ล่าง
แผงท้องครับ เออ พวกแผงท้อง ตัวแม่อีหลีครับตัวนี้ เพราะว่าเห็นแล้วครับ เห็นไข่มันแล้ว
โอ้หนังเหนียวครับ
แสดงว่าคน
ปาดบ่เข้าครับมีดงามๆนี่ปาดบ่เข้าครับ
ซิดนี่ เป็น
ไข่บ่
คนเนื้อหอมเดะนี่ ตัวแม่มากินนี่
ฮะ
คนไปซิดนี่แสดงว่าเป็นผู้บ่าวเนื้อหอมเดะนี่
โอ้โยนลงไปบาทเดียว
บาดเดียวเลย
เออ
แสดงว่ามันบ่ได้กินมาสามมื้อแล้วบ่เหี่ยเนี่ย
บาท บาทบาทสุดท้ายสิขึ้นแล้วบ่ไหวเมื่อย
ดึงโดนอยู่บ่พี่ตัวนี้
แป๊บเดียวเด้ เพราะว่าเราไอ้อัดอย่างเดียวนะเราบ่ให้มันสู้
อ๋อ
ถ้ามันสู้มันเข้าป่ามันเอายาก
มันสิไปพาไปเกี่ยวหญ้าเกี่ยวตอเนาะ เบิ่งจั่งใดพี่ตัวเมียกับตัวผู้นี่
ตัวผู้มันที่ตัวยาว
ตัวผู้ยาวเรียวตัวนี้มันป้อม
อ๋อ ป้อมนี่คือตัวเมีย
ครับ
อ๋อ
มันสั่น
ยังหลายอยู่เลี้ยงไว้อยู่หนองญาติก็ได้
สายใหญ่เลย เออ อยากกินยามใดก็ เอา อั่นเบ็ดหย่อน
แต่ว่าคนไปตีแล้ว ตีเล็บฟังบ่ค่อยกินนะ
พายเรือบ่ไปตีนี่
ยืมเรือเขาเมื่อเช้านี่
ไปตีอยู่ อั่น กลาง
เอออยู่กลาง ว่าตีอยู่ขอบแล้วติดบ่กินเลยเออมันเอายาก
กว่าสิได้กินนี่บ่แรงเนาะ คันแม่นเฮ็ดผู้เดียวคือสิครึ่งตัว <chuckles>
แหงนี่ซะก่อน แหงเพิ่นท้องก่อน แล้วจึงล่างเอาดอกอันนั้นแหกเพิ่นท้อง เพิ่นท้องหัก หรือที่มือเบาเนื้อก่อน
แก่จั่งใด
เนี่ย
อ่า ดึงหนังออกแล้วนะครับ ต่อไปก็ ชำแหละเนื้อนะครับ อ่า
โอ้ปืนซ้ำแต่ซ้ำหนึ่งยิงบ่อยากเข้าเด้อ
มีดนี่ก็เป็นมีดใหม่อยู่
ลายปลาดูเนาะหน้า
ยังบ่ต้องลับนะครับ
ครับ ถ้า
ปาดนี่เข้าจวดๆโลด
พวกนี้ออกไปแฮง บ่เว้าแล้วเนาะ
เพราะว่าผมมึงคนมันสิเป็นคนละโตกับที่ว่าผมเห็นเมื่อวาน แต่ว่ามันอยู่หม้องฝูงเดียวกัน
พวกนี้มันอยู่เป็นกลุ่มเดะเนาะ
โอ้ยมันอยู่เป็นแก๊ง เขตไผเขตมันอีกเลยพวก
ถ้าไปตีหม้องเก่าก็สิเฉลี่ยตัวเก่าอะแต่มันมีตัวใหญ่ตัวนี้มันบ่ได้มันไล่ที่แรกมันบ่สวก พอโคฝีมือดี
เชฟบอยนะครับ เชฟประจำป้อมนาโพ
นี่ครับผมเนื้อล้วนๆพี่น้องเอ้ยคุณเนาะ
อ่า
จิ้มกับวาซาบินี่โอ้คักพี่น้องนี่ หั่นบางๆครับเนื้อปลาโด
อ๋อ แล่ช่วง เกล็ดมันขึ้นมานี่ครับ เพื่อเราสิ ดึง เกล็ดดึงหนังมันออกนะครับพี่น้อง เอ๊ ปลาตายนี่มันคือบ่หลับตาฮึ บัดคนตายคือหลับตา แสดงว่าปลามัน ต่างกันหลายอยู่เดะเนาะกับคนนี่
ต่างแล้ว
เออ คนตายบ่หลับตาเพิ่นก็ยัง
ปิดได้
ปิดได้ ปลานี่มัน บ่มีหนังตานะครับ มันบ่คือคนนะครับ เอ่อ มันก็เลยแบบ มึนตาอยู่ตลอด อ่า ปาดออกบางๆแล้วนะครับ ต่อไปก็ดึง เอาป๋าเซ็งป๋าเซ็งมาจับนะ โอ้ เนื้อก็ติดออกมานำหลายแท้
บ่เป็นหยังครับเราขูดเอา
เออ จั่งขูดเอาเนาะ อืม จั่งขูดออกเนาะ
ปาดออกมาเอ้ยแนวมันออก โอ้ มันปาดเลือดเจ้าของมันนั่น
เดี๋ยวบ่พอ
แหกผีซะก่อน
คั่วเลยพี่น้องอุ้ย
อืม นี่ครับ
ครับ
อ่า หลังจากที่ดึงหนังออกแล้วนะครับ เอ่อ
เนื้อสวยงามพี่น้อง
ดึงหนังออกแล้วก็สิแล่เนื้อนะครับ แล่เนื้อออกเป็นชิ้น พวกกระดูกพวกหยังมันนี่ก็เอาไปต้มบ่
ต้มครับ
มันสิมีเนื้อติดกระดูกเนาะ
ต้มยำโอ้แซ่บเลย
ต้มยำทำแกงได้ไหม
ปลาชะโด
แกงได้บ่
แกงก็ได้ ครับ
หนังออก แล่เนื้อนะ อ่า เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไป
ครับต่อไปวันนี้เราทำการขูดเอาเนื้อ หลังจากเขาไปล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อย
เอาใส่ช้อนบัวนะครับ ขูดเนื้อ
ซอยเลยครับซอยแล้วมาฝักทีหนึ่ง
อืม
ง่ายกว่า
ฟักละเอียดคือกันเนาะ อ่า เมื่อกี้ขูดเนาะ
ครับ
บัดนี้มาเบิ่งนะครับ
สองวิธีพี่น้องสองวิธี
อันนี้ซอยเอาเนาะ
ซอยละเอียดเลยครับ
ซอยนี่สิบ่ไวกว่าบ่
ซอยนี่ไวกว่าครับ
อ๋อ
หลังจากเราได้ชำแหละเนื้อออกมาแล้วส่วนต่างๆเนาะ อ่าเนื้อนี่จะเป็นเนื้อตัวที่เราจะไปเฮ็ดลาบเหนียวครับพี่น้อง
อ่าเดี๋ยวยกขึ้นมานะ
เราต้องนับ
ยกขึ้นมา อ่า
เราเราใส่ช้อนขูดด้วยพี่น้องเด้อเพื่อความละเอียดบาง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 ชิ้นเราก็เอาใส่ฟักเอาครับใส่มีดนี่ฟักเอา ระวังเด้ออย่าให้เด็กน้อยเล่นนะครับอันตราย ถ้าเด็กน้อยเล่นมีดนี่ต้องมีผู้ปกครองนำ ครับ แต่ส่วนนี้นี่เราหั่นบางๆพี่น้อง หั่นไปลวกครับเนื้อปลาโดนี่ถ้าลวกนี่เนื้อสิแข็งแซ่บหวาน ครับ อันนี้เราคือลวกครับ ลวก มีลาบเหนียวกับลวก ต่อไปก็เป็นไส้ครับผม ไส้หรือพุงมันนี่เราสิเฮ็ดแจ่วครับพี่น้อง เฮ็ดแจ่วครับ แจ่วจ้ำ ครับมันสิออกถ้ามีบีมันจะออกขมๆหน่อยถ้ามีไข่เอาไข่ออกเด้อพี่น้องเด้อเอาไข่มันออกครับเอาไข่ไปใส่ต้มครับ อันนี้เราสิเราสิสับให้ละเอียดแล้วก็ล้างล้างดีๆพี่น้องเด้อล้างล้างเกลือครับให้สะอาดครับ น้ำเกลือ ต่อไปส่วนหัวกับหนังนี่เราสิทำการต้มพี่น้อง เราได้สับเป็นชิ้นๆสับต้มเลยพี่น้อง เครื่องต้มมันก็มีข่าตะไคร้ครับใบมะกรูด ส่วนมะนาวหอมใส่รากผักชี ใส่หอมครับเกี่ยวกับข้าวแล้วแซ่บพี่น้อง อ่าครับนี่คือจากที่เป็นโตแล้วผมแยกออกมาเป็นชิ้นส่วนครับ แยกมาเป็น แต่ละเมนูที่เราจะเฮ็ดครับผม
อ่าปลาแดกถุงเนาะ อ่า
ปลาแดกตลาดครับตลาดบ้านเฮาก็ยังคักครับ ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวครับผม ถ้าของผู้ใดผมบ่บอกเรื่อง ปลาแดกนี่เราใส่ ใส่ประมาณส่ำใดเนาะใส่ประมาณที่กะว่าเรา บ่ต้องให้บ่ต้องให้มันเค็มหลายเด้อพี่น้อง ใส่ให้มีกลิ่นจักหน่อย ต้มปลาแดกหลังจากเปิดแล้วเราต้องปิดทันทีครับผม บ่ปิดบ่ได้พี่น้องฝูงบินต่ำหลายแถวนี้
แมงวันนั่นเองนะครับ
แมงวันครับฝูงบินต่ำ มันจะมาทำการ อ่า ทำการทอดทอดไข่ใส่หรือไข่ใส่ครับ เขาใส่อย่างแน่ที่ ใส่ตะไคร้เลยครับหัวหนึ่งพ่อ พี่น้อง ใส่น้ำ ต้มน้ำปลาแดกเฮ็ดหยังมาที่ครับต้มน้ำปลาแดกนี่คือ เราต้มน้ำปลาแดกนี่ สุกแล้วรอให้มันอุ่นครับเพื่อเราสิมาใส่กับตัวนี้ครับหาวิธีการใส่เดี๋ยวผมใส่ให้เบิ่งที่หลังเด้อพี่น้องเด้อก่อนครับ นั่นผัก นี่ผักชีกับผักหอมครับผม ผักชีกับผักหอม หากมันเอาออกเด้อพี่น้องเด้อหาก รากครับราก รากหอม ครับ หั่นครับ วิธีการหั่นหอมนี่พี่น้อง เราต้องเสี่ยงเล็บเสี่ยงมือนะ ครับ ปกติมีดนี่มันต้องเป็นมีดคล้ายๆมีดบางตอครับผม จับจับจับเลยครับ
อันนี้คือมีดจำเป็นเนาะ
มีจำเป็นครับ
มีดอเนกประสงค์ ทำได้ทุกอย่าง
มีดทำได้ทุกอย่าง
อ่านี่ครับพี่น้อง
หั่นหอมกับแซ่บ ถ้าไปซื้อหอมตลาดนี่อย่าไปถามขอเขาเด้อครับ แม่ค้าขอหอมแน่บ่ได้เด้อครับผิดเด้อครับ ถ้าแม่ค้างามก็ขอได้อยู่ อย่าทิ้งนะครับ เอาเวทอย่างที่ไปใส่ต้มครับพี่น้อง รากผักชี นาวนี่ก่อนก่อนจะหั่นเราต้องเนียงก่อนเด้พี่น้อง
หั่นมะนาวเนาะ
เนียงก่อนครับ เคยเนียงบ่พี่น้อง เนียงแล้วมันสิแซ่บ
ให้น้ำมัน
ครับ
มันออกก่อนเนาะ
ครับ
ขยี้ขยี้ขยี้
ครับน้ำโอ้ยสุดยอดปลูกเองเด้อพี่น้องเด้อสวนมะนาวทั้งหลังครับ อยู่นี่เขาพร้อมทุกอย่างครับผม ครับพี่น้องบัดนี้เขามาทำการลาบบัด ลาบเหนียวเลยพี่น้องเด้ออันนี้เนื้อปลาที่เขาขูดแล้ว เนื้อปลาที่เขาขูดแล้ว ทำเลยครับ ใส่ลงหมดเลยพี่น้อง ตำครับ ตำไปเรื่อยๆ งานนี้ต้องใช้เวลาเด้อพี่น้องเด้ออย่างน้อยก็ครึ่งชั่วโมงครับ ตำมันย่ำมันนี่น้ำปลาแดกพี่น้องหยอดไปพร้อม อืมอุ่น แซ่บ ตรวจเลยพี่น้อง มาตำไปเรื่อยๆมันสิเหนียวแล้วมันสิเนื้อมันสิฟูขึ้น คือจังเขาเฮ็ดอ่ามันป่าครับมันป่า ครับพี่น้อง นี่ตำไม่หยอดน้ำแดงน้ำเขาต้องใส่แป้งนัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ใส่แป้งนัวไปพร้อมแล้วก็ตำไปน้ำ ใส่แป้งนัวอย่างเดียวตำไปเรื่อยๆ โอ้เขาตาบาดเนี่ย อ่าพี่น้องต่อไป เขาจะใส่ข้าวคั่วไปน้ำเด้อบาดเนี่ย ใส่ข้าวคั่วเขาตามไปนี่แม่งฟู่เด้ครับแม่งฟู่แห้งแก่น ใส่น้ำเขาก็ตำไปน้ำ ต่อไป พริกผงครับพี่น้องใส่พริกผงน้ำ ครับผมบัดนี้เขาก็ได้เนื้อที่
ครับ แรงตรงนี้เอาแข้ง
ดูแล้วครับบัดนี้เขาจะปรุงไปเนี่ยปรุงทุกอย่างเลยบัด
อ่าเดี๋ยวปรุงข้างเทิง
ไปไอ้พ่อไปหามาติดไปยุ่งโค้ง
แรกน้ำปลาครับ
ยุ่งโค้ง
หอม นาวใส่ไปเลยครับ พริกผงใส่อีกด้วยครับใส่หน่อยครับ วันนี้เราก็มาตามต่อครับ
ตำให้มันเข้าเครื่องเนาะบัดนี้
เครื่องครับผม
ตอนแรกก็ตำให้มันฟู มันฟูแล้วก็ หลังจากที่ใส่เครื่องปรุงก็ตำให้มันเข้าเครื่องนะครับ
I will run, I will climb, I will soar.
มาพี่น้องมาซิมเบิ่งบาดนี่
I'm undefeated.
ครับ
Oh, jumping out of my skin, pull the cord.
หุงข้าวร้อนๆพี่น้อง หุงใหม่ๆพี่น้อง
Yeah, I believe it.
คำใหญ่ๆเลย
Oh, the past is everything we were. Don't make us who we are.
อื มสุดยอดครับผม
So I'll dream until I make it real,
แซ่บ ครับ
and all I see is stars.
ครับพี่น้อง
It's not until you fall that
สงสัยที่มึงข้ามกัน
you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable.
เยี่ยมพี่น้องเยี่ยมเยี่ยม นี่ติดตามเลยพี่
Take a shot, chase the sun, find the beautiful.
น้องเด้อแซ่บ ครับ
We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible.
สุดยอดเลยครับ ครับ คือเก่งแท้ว่ะ ย้อนเมียบ่ปะ
Possible. Ah. And we'll dream impossible. I will chase, I will reach, I will fly until I'm breaking, until I'm breaking out my cage like a bird in the night. I know I'm changing, I know I'm changing it into something big, better than before. And if it's